ฮัลโหล สวัสดีจ้า everybody สวัสดีนะจ้า ดีใจที่ได้มาอัด Socialcam อีกเทื่อหนึ่ง สวัสดี FC กิ๊ฟฟีฮีโร่ทุกผู้ทุกคนจ้า ห่างหายจากวงการนี้ไปนาน กลับมาอีกแล้วจ้า เปิดโตกันอีกแล้วกับร้านเสื้อผ้าของพี่กิ๊ฟฟีฮีโร่ แต่ว่ามีมือขวาคือน้องไหมหลานสาว เป็นตอนนี้ก็คือบริหารแทน แต่ว่าอยู่ในความดูแลของพี่กิ๊ฟฟีฮีโร่อยู่จ้ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการเสื้อผ้าแนวๆเก๋ๆ หรือว่าคนที่ยังแต่งตัวบ่เป็น สามารถเข้าไปได้ที่ร้านเสื้อผ้าของพี่กิ๊ฟฟีฮีโร่ในรูปแบบโฉมใหม่ พี่กิ๊ฟฟีอาจจะบ่ได้ให้ไปเห็นหน้าเห็นตาเนาะ แต่ว่าบ่แน่บ่นาน อาจจะได้เจอกันโตเป็นๆอีกครั้ง เดี๋ยวจะกลับไปเฟี้ยวอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ สำหรับลูกค้านะจ๊ะ ร้านพี่กิ๊ฟฟีฮีโร่ สามารถแวะไปชม เลือกซื้อหาสัมผัส หรือว่าแวะไปถ่ายรูปเก๋ๆก็ได้แล้วนะจ๊ะ ที่ตรงข้ามร้านลำพูเนื้อย่างเนาะจ๊ะ ตรงข้ามคาแคร์ ถ้าผู้ใดยังบ่รู้จักก็แวะไปชม หรือว่าแวะไปเบิ่งก่อนก็ได้จ้า บ่ซื้อบ่หาบ่ว่าอิหยัง สำหรับผู้ที่ต้องการเทรนด์ใหม่ๆเนาะจ้า บ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเด็กแนว เสื้อผ้าแบบวินเทจ เสื้อผ้าแบบล็อกทุกอย่างนะจ๊ะ บ่ว่าจะของผู้หญิงหรือของผู้ชาย สามารถที่จะไปแวะซื้อแวะชมแวะหากันได้แล้ว เพราะว่าพี่กิ๊ฟคิดฮอด FC กันทุกๆคน เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่เด้อ โอเค เอาเป็นว่ามื้อนี้ดีใจที่ได้เปิดร้าน มื้อนี้เป็นวันที่ 25 เนาะจ้ะ เปิดร้านมื้อแรก ดีใจสุดๆเลย จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้า เลิฟแฟนคลับทุกคน ถึงแม้ว่าตัวสิอยู่ไกล แต่ใจยังอยู่บ้านเสมอ โอเค เดี๋ยวจั่งใดจะไปเฟี้ยวเนาะ คิดฮอดทุกคนเลยจ้า FC บ๊ายบาย